ฝนมาแล้วจ้าฝนมาแล้วอุ้ยมืดมาแล้วจ้ะพี่น้องมืดมาแล้วจ้าไปตลาดจ้ะพี่น้องจ้าจะถึงบ้านมันก็มืดคักมืดแน่จ้ะบรรยากาศ สองข้างทางไม้เบิ่งจ้ะพี่น้องต้นไม้สวยงามนะจ้าคุณนะบู๊พี่น้องจ้ามืดมืดมืด คุณนะมืดคักมืดแน่ต่ำลงต่ำลงจ้ะพี่น้องจ้าต่ำลงต่ำลง หนาฝนนะจ้ะเนาะหนาฝนจังไดมันก็ตกก็จ้ะเนาะไม่ฉันว่าตกก็บ่แม่นหนาฝนนะพี่น้องจ้า ตกมากก็ชุ่มฉ่ำเย็นชุ่มฉ่ำใจพืชไร่พืชนาของเราจ้าแต่บาสิมันท่วมมาท่วมออกจากทางนี้จ้ะอุดรบ้านเรานะจ๊ะถ้าใจท่วมมาท่วมจ้ะ มีแต่ตกลงมาไอ้ ใส่พืชไร่พืชสวนจ้ะ พืชไร่พืชสวนก็ชุ่มชื่นคนก็ชุ่มชื่นเพราะว่าทางเฮามันบ่มีอันฝายบ่มีเขื่อนบ่มีหยังจ้ะบ่มีอัน อ่างเก็บน้ำฝายก็บ่มีจ้ะ บรรยากาศสองข้างทางนะจ๊ะ ศูนย์โรงพยาบาลธัญรัตน์จ้ะ เป็นโรงพยาบาลธัญรัตน์จ้ะฝั่งนี้จ้ะฝั่งนี้ก็เป็นวิไลพยาบาลชนนีจ้ะพี่น้องจ้ะเป็นที่ศึกษาของลูกๆพยาบาลจ้ะที่ขึ้นมักสายกัน ดูแลคนเจ็บคนป่วยจ้ะเนาะมันมาเรียนอยู่นี่จ้ะนี่จ้ะเป็นอาคารจ้ะนี่จ้ะอาคารใหญ่ๆจ้ะเนี่ย อาคารเรียนอาคารข้างในมันจ้ะมันยาวเข้าไปข้างในจ้ะพี่น้องจ้ะ จะยาวเข้าไปข้างในนะจ๊ะไม่ใช่มีแค่นี้นะคะยาวไปข้างในจ้าศูนย์ ศูนย์ศึกษาศูนย์ผลิตพยาบาลจ้า นี่ก็เป็นศูนย์วิทยาศาสตร์นะจ้าตรงนี้ก็มานี่ก็สิเป็นศูนย์มะเร็งจ้ะเพื่อนๆจ้าโอ้ยฝ่าไหมมามือคักมือเอาซ้ำนี่แหละจ้าเพื่อนๆจ้า